โอเคโอเค ผมจะยังไม่ถามกล้องจะได้จับโฟร์ทนานๆก็แล้วกัน โฟร์ทครับความรู้สึกที่ได้ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับ ก็ดีใจมากครับ เพราะว่าความฝันอย่างหนึ่งคือการเล่นหนังครับผมแล้วก็ เขินเขินเขินแล้วก็ก็เป็นโอกาสดีครับ ก็เป็นเป็นน้องใหม่ครับ ก็ขออยากฝากตัวกับพี่ๆอ่าที่นั่งตรงโซฟาทุกคนนะครับผม แล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับ ว่าเออจะเป็นยังไงกับหนังหนังเรื่องแรกในชีวิตที่รับบทอ่าหนักๆเลยครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับมากันที่น้องยอดครับความรู้สึกที่ได้ได้ร่วมเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับผม อย่างแรกเลยก็รู้สึกเอ่อกดดันก่อนครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าห่างหายจากการแสดงไปสักพักหนึ่งครับแล้วก็พอได้กลับมารับบทที่มันรู้สึกว่ามันมีความท้าทายเนี่ยก็รู้สึกว่ากดดันนิดนึงแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
อ่าโอเคนะครับผมพี่ไมค์ครับถามถึง
ครับ
casting ดีกว่าทำไมถึงเป็นนักแสดงเหล่านี้ครับ
ก็อันแรกเลยออกตัวก่อนจริงๆเราเคยผมเคยเจอเจอทั้งโฟร์ทแล้วก็ยอดตอนเขาอายุสิบสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอออยากเราอยากทำงานกับน้องสองคนนี้แล้วเผอิญว่าพอมันมีโปรเจกต์เนี้ยมันเป็นจังหวะจังหวะโอกาสที่เราที่เราดูเราดูจากบทแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเห็นเป็นเขาแล้วก็มันลงแพ็คเลย
ใช่
<laughs> อยากทำงานทั้งคู่ก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราก็เลยขอให้น้องเข้าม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 าเล่นเรื่องนี้ก็ก็ส่งบทไปแล้วน้องเขาก็ตอบรับแล้วก็รู้สึกดีใจก็ยินดีมากที่ได้ได้กลับมาเจอน้องอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งคู่เลย
ใช่ผมเป็นได้เป็นแบบว่าเป็น เอฟ ซี พี่ไม้อยู่แล้ว เพราะว่าหนังที่เขากำกับเนี่ยเป็นร้อยล้านนู่นนี่นั่นหมดเลยครับก็ดังมากใช่ไหมใช่ไหมยอด
ดังทุกเรื่อง ใช่ใช่
เออก็เลยพอเป็นชื่อชื่อพี่ไม้เป็นผู้กำกับผมก็เลยตอบรับเลยครับ ใช่แล้วก็นี่ได้พี่ยอดมาเสริมทัพด้วยครับผมก็ดีใจครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับอ่าคุณยอดนะครับผม
อ่า ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับยอดเป็นยังไงบ้างครับโฟร์ทครับ
ครับผม